เอานี่จ้า เอาจัก 10 กระสอบจ้า
สั่นแล้วจะขายดีเลยลูก
อัลมอนด์อีสานเมืองเพื่อนๆ นึงดู
แซ่บแซ่บลูก
อะไรนะ
จะแม่นต้นหลายจ้า อุ้ยขอบพระคุณ
อะไรกะ
การ์ดที่
อ๋อ แม่วางไว้นู่น
จ้า จ้า
เมืองอันนี้ก็เป็นพวงอยู่
เป็นพวงจ้า มาเด้อ
นี่เด้อ มาอุดหนุนยายเด้อนี่
อุดหนุนเด้อจ้า บ่ลืมพระคุณเด้อ
นี่ อุดหนุน
นอนหลับก็ได้เงินหมื่นเด้อล่ะนอนตื่นก็ได้เงินแสน
อันนี้เอิ้น อันนี้เอิ้นอัลมอนด์อีสาน สาธุเด้อจ้า โอ้ มีของหลาย
เด้อล่ะเด้อ ของหลาย ของเล่นเด็กน้อย ลูกข้าวโป้ง ลูกข้าวโป้ง
เออ ข้าวโป้งก็มี อ้อยซื้อไปแล้วเด้อ ข้าวโป้งนี่
จ้า ซื้อไปแล้ว
อ้อยมักกิน อ้อยมักกินคัก
ข้าวเกรียบกุ้งก็ซื้อ
ข้าวเกรียบกุ้งก็แซ่บ
แซ่บจ้า อีหลีเด้อล่ะ มาซื้อเด้อ
มีแต่แนวแซ่บ
อันต้องหาที่เทพประสิทธิ์ล่ะ
จ้า นี่เด้อ โปรโมทเลย ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็มาเหมาเด้อ จ้า 20 บาททุกอัน <laughs> โอเค แม่ค่ะ จ้า ขายดีเด้อจ้า จ้า สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ